สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้เลขวิ่งบนแอดจีระนันท์ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสามและสี่บนค่ะงวดนี้ให้เด่นสี่เด่นห้าเด่นหกค่ะ ต่อมารัชนกไฮเปอร์ค่ะ เข้ามาสองงวดแล้วค่ะงวดนี้สองตัวบนล่างมีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามค่ะ ส่วนวันนี้มีสามอาจารย์ค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาศิลาเลขค่ะ เข้ามาสามงวดแล้วค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดสุยค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสามห้าค่ะงวดนี้มีแปดศูนย์แปดสามแปดห้าศูนย์สามศูนย์ห้าสามห้าค่ะ ต่อมาสองตัวล่างแอดดั่งเม็ดทรายค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดเนตรพารวยค่ะ save ไว้ค่ะ ส่วนวันนี้เลขวิ่งบนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสามค่ะงวดนี้ให้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งค่ะ ต่อมาแอดคอคนค้นสูตรค่ะ เข้ามาสิบเอ็ดงวดแล้วค่ะงวดที่สองตัวมีสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่เก้าสี่แปดสามหนึ่งสามศูนย์สามเก้าสามแปดสองหนึ่งสองศูนย์สองเก้าสองแปดค่ะ ต่อมาแอดตุค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสามห้าค่ะงวดนี้สองตัวบนมีห้าสี่ห้าแปดห้าเก้าหกสี่หกแปดหกเก้าเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าค่ะ ต่อมาเลขเด่นห้าดาวค่ะงวดที่ผ่านมาเขาวิ่งสามบนค่ะงวดนี้วิ่งบนให้เด่นศูนย์เด่นสามเด่นเจ็ดค่ะ ต่อมาฟันธงศึกล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเขาวิ่งสี่บนค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นหนึ่งเด่นห้าเด่นแปดค่ะ ต่อมาขนมไทยค่ะสามตัวเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าหกเจ็ดสี่หกสองตัวเก้าสี่เก้าหกสี่หกเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดหกค่ะ ต่อมาปักหลักสิบล่างสิบสองชุดเขาวิ่งให้เด่นหนึ่งเด่นห้าเด่นแปดสองตัวหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าเก้าแปดสองแปดสี่แปดหกแปดเก้าค่ะ ต่อมาเลขพ่อเจริญศิลป์ค่ะ วิ่งบนให้เด่นหกเด่นเจ็ดเด่นแปดสองตัวบนหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ